ฝีมือชน คนสร้างชาติ สนับสนุนโดยมูลนิธิเอสซีจี
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงฝีมือชน คนสร้างชาตินะฮะสนับสนุนโดยมูลนิธิ เอสซีจี ครับและตอนนี้ครับผมอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยวิจิตรศิลป์ผมก็เลยพาน้องๆมาดูผลงานอันเจ๋งๆของน้องกันไปตามผมมาครับไป มันสุดยอด และตอนนี้นะฮะแชมป์ก็อยู่กับอาจารย์แล้วก็น้องๆฝีมือชนแล้วครับแต่ที่มายืนอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยต้องมีความพิเศษอยู่แล้วเพราะน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยเขาได้คิดงานสุดสร้างสรรค์ของน้องๆออกมานี่อยู่ตรงนี้ครับมันเป็นยังไงครับแนวคิดนี่มาจากไหนครับได้มาจากอะไรครับ
เป็นการที่เราเห็นแบบสายไฟอะค่ะที่ว่า
ที่ใช้แล้ว
เสียไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าจะนำเอามาทำชุดรีไซเคิลค่ะ
เขามีรางวัลมาการันตีด้วยนะครับ
รองอันดับที่2ค่ะ
ครับ
จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ
นี่คือผลงานนะฮะสุดเจ๋งของเหล่าฝีมือชนนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่างๆดีกว่ายังมีอีกเพียบครับไป ตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กับสาขานะฮะสถาปัตยกรรมสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของพี่นี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นรูปด้านของบ้านนะคะ แล้วก็เป็นการยิง perspective ให้เห็นมุมมองภายนอกอะค่ะ
สุดท้ายครับผมอยากให้อาจารย์เนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะตัดสินใจเรียนต่อในสายอาชีวะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆเนี่ยมาเรียนทางสายนี้กันมากๆนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยพัฒนาประเทศกันต่อไป
อนาคตสดใสสร้างได้ด้วย2มือนะครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับฝีมือชน คนสร้างชาติ เฮ้